พี่ๆหลายคนค่ะถามกันเข้ามาเยอะว่าแรงงานต่างด้าวซื้อรถในไทยได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเอกสารพร้อมก็สามารถซื้อได้เลยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะคือหนึ่งเลยพาสปอร์ตสองวีซ่าทำงานสามใบอนุญาตทำงานหรือว่าหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ค่ะสี่เอกสารซื้อขายรถหรือว่าสัญญาหรือว่าใบเสร็จจากดีลเลอร์ค่ะห้าพรบหรือประกันภัยภาคบังคับแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนรถที่ขนส่งด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าเป็นรถของตัวเองเนี่ยจะต้องมีใบขับขี่ของไทยด้วยนะคะถ้าไม่มีใบขับขี่เสี่ยงโดนจับและโดนปรับค่ะแถมประกันอาจจะไม่คุ้มครองอีกด้วยนะคะใครที่อยากซื้อรถอย่าลืมเตรียมเอกสารกันให้ครบด้วยนะคะสำหรับนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวแบบครบจบในที่เดียวติดต่อบลจ.ลินแมนนะคะ